ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณพร้อมสำหรับคำถามในวันตรุษจีนหรือยังครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะครับเพราะว่าวันที่ episode นี้ออกอากาศนะฮะน่าจะตรงกับวันตรุษจีนพอดีซึ่งเวลาที่ถึงวันตรุษจีนนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะดีใจกันนะฮะเพราะว่าคนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยก็มักจะได้รับอั่งเปานะครับหรือว่าแตะเอียนะฮะในการที่จะเป็นเงินขวัญถุงนะครับให้เราเนี่ยไปเริ่มต้นสิ่งดีๆในแต่ละปี แต่ว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะฮะเพราะหลายครั้งเลยนะครับเวลาที่เราไปพบญาติๆนะฮะเพื่อที่จะรับเจ้าซองแดงๆนี้นะฮะเราก็มักจะต้องเจอกับคำถามนะฮะที่ทิ่มแทงใจนะฮะแสลงใจหลายๆคำถามเลยนะครับจากบรรดาญาติๆที่วันนั้นเนี่ยมารวมตัวกันนะฮะต้องเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดเนี่ยมารวมตัวกันในวันเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มักจะมีคำถามหลายคำถามที่เรารู้สึกว่าเออถามแบบนี้ก็ได้เลยนะฮะโดยเฉพาะกับญาติที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราสนิทมากด้วยนะฮะเวลาเจอคำถามแบบนี้นะฮะก็ต้องตั้งสติแล้วก็หาวิธีในการจัดการกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของคำถามเหล่านี้นะครับแล้วก็ห้าวิธีในการที่จะจัดการนะฮะหรือว่ารับมือกับสถานการณ์ที่มันช่างน่าอึดอัดเหล่านี้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ ซึ่งคำถามนะฮะที่ผมเองนะครับลองรวบรวมนะฮะจากประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอื่นๆนะฮะสามารถที่จะมาแชร์กันได้นะครับคำถามที่ผมเจอบ่อยๆนะฮะก็เริ่มจากการที่ถามนะฮะถ้าตอนเด็กๆเนี่ยก็จะถามว่าเรียนอะไรเรียนที่ไหนนะฮะหรือว่าถ้าทำงานแล้วเนี่ยก็จะถามนะครับว่าทำงานอะไรนะฮะซึ่งถ้าลำดับความอึดอัดนะฮะเลเวลความอึดอัดเนี่ยมันจะมากขึ้นไปอีกนะฮะเมื่อมีคนมาถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับซึ่งหลายครั้งเลยเราก็ไม่ได้อยากบอกนะฮะเพราะว่า เงินเดือนเนี่ยนะฮะบางทีมันก็มากน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะจะพิจารณานะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเพิ่งทำงานใหม่ๆนะฮะเงินเดือนมันก็ไม่ได้ไปเยอะอะไรนะครับมันก็จะมาเกิดการเปรียบเทียบว่าโอ้โหญาติคนนั้นยังได้เยอะกว่าตั้งเยอะนะฮะหรือว่าโอ้โหทำงานที่บ้านยังได้เยอะกว่าตั้งเท่าไหร่นะฮะจะไปทำงานให้เหน็ดเหนื่อยทำไมนะครับคือเราก็ไม่อยากจะบอกไปนะว่าเงินเดือนของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อีกคำถามนึงนะฮะที่แทงใจเหมือนกันนะครับก็คือมีแฟนหรือยังนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยเราก็มักจะโดนตำหนิติเตียนนิดนึงนะว่าโอ้โหโตป่านนี้แล้วทำไมถึงยังไม่มีนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าตอบว่ามีแล้วเนี่ยก็จะโดนคาดคั้นถามต่อนะฮะว่าแฟนทำงานอะไรนะฮะแฟนเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หนักไปอีกนะฮะถ้าเกิดว่ามีแฟนสักพักนึงแล้วนะฮะก็จะโดนถามต่อนะครับว่าแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานนะฮะพอแต่งงานเสร็จนะครับก็จะโดนถามอีกว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะมีหลานนะโอ้โหพอมีลูกมีหลานแล้วก็จะโดนถามต่ออีกนะฮะว่าเมื่อไหร่จะมีลูกคนที่สองเมื่อไหร่จะมีคนที่สามพอหลุดจากสถานภาพทางครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์นะฮะคำถามถัดมาที่ฮิตขึ้นนะฮะก็คือทำไมถึงอ้วนขึ้นทำไมถึงผอมลงนะฮะคำถามมันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้ในทุกๆปีเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้นะฮะผมก็เลยไปรวบรวมนะฮะวิธีในการที่จะรับมือกับคำถามเหล่านี้นะครับมาจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Sista Cafe นะครับเขาได้พูดถึงห้าวิธีรับมือกับญาติผู้แสนห่วงใยนะฮะที่มักจะชอบยิงคำถามจี้ใจดำนะครับแล้วก็มักเป็นคำถามที่เราเนี่ยไม่อยากจะตอบ ข้อแรกเลยนะฮะในการที่จะรับมือกับคำถามแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราจะต้องไหวตัวให้ทันนะฮะแล้วก็รีบเปลี่ยนเรื่องนะครับเมื่อรู้แล้วนะฮะว่าเดี๋ยวคำถามที่ไม่อยากตอบเนี่ยกำลังจะมานะครับให้เราพยายามที่จะหาโอกาสนะฮะในการที่จะเปลี่ยนเรื่องหรือว่าตัดบทสนทนาหรือว่าชวนญาติๆเนี่ยไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนเพื่อไม่ให้เสียมารยาทนะฮะถือเป็นการบอกปฏิเสธนะฮะหรือว่าหลีกเลี่ยงแบบซอฟต์ๆนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่ามีญาติคนนึงกำลังจะถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งเออ เราก็รีบทักไปก่อนเลยนะฮะคุณป้าไปทานขนมก่อนไหมคะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งถ้าโชคดีนะฮะก็อาจจะสามารถเบี่ยงเบนประเด็นนะครับแล้วก็รอดไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รอดนะฮะเพราะว่าคุณป้าท่านนั้นนะครับไม่ตกหลุมพรางของเรานะฮะก็ต้องมาที่วิธีการที่สองนะฮะนั่นก็คือต้องเตรียมคำตอบที่สังคมยอมรับได้เอาไว้นะครับเขาบอกนะฮะว่าให้เราเตรียมคำตอบไว้เลยก็ดีนะฮะเพราะว่าโดยคำตอบที่เตรียมไว้นะฮะก็พยายามให้เป็นคำตอบกลางๆนะฮะที่สังคมยอมรับได้โดยทั่วไปซึ่งวิธีนี้นะฮะก็จะดูเป็นวิธีการตอบกลางๆที่ทำให้บทสนทนาเนี่ยมันจบลงแบบไม่ให้เสียน้ำใจกันเช่นกันนะครับอย่างเช่นคำถามเดิมนะฮะ คุณป้านะก็มาถามเหมือนเดิมว่าเมื่อไหร่หนูจะแต่งงาน เราก็ตอบไปนะฮะว่าอ๋อเร็วๆนี้ค่ะเพิ่งคุยกับแฟนไปนะครับก็จะได้จบๆไปนะคือไม่ต้องไประบุดีเทลนะฮะหรือว่ารายละเอียดอะไรมากมายนะครับคือตอบเพื่อให้เขาได้พึงพอใจนะว่าเขาได้คำตอบแล้ว ทีนี้มาถึง step ที่สามนะฮะก็ อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกใจที่จะตอบจริงๆนะฮะแล้วก็โดนถามโดนจี้บ่อยมากๆเลยเนี่ยก็ให้ตอบไปตรงๆนะฮะเป็นวิธีการที่สามที่เขาบอกว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็พูดออกไปตรงๆเลยเพราะว่าบางทีนะฮะญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้คิดนะฮะว่าคำถามธรรมดาธรรมดาแบบนั้นจะทำให้เราอึดอัดใจดังนั้นเราอาจจะลองพูดออกไปตรงๆเลยก็ได้นะครับว่าเราลำบากใจที่จะตอบก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ตรงไปตรงมาดี อย่างในเคสของผมเองนะฮะเคยมีหลายครั้งเลยนะฮะเวลาที่ไปรวมญาตินะครับแล้วก็อาม่าเนี่ยก็จะชอบถามหลานๆนะฮะว่ามีแฟนหรือยังเมื่อไหร่จะแต่งงานนะฮะจนกระทั่งมีวันหนึ่งนะฮะมีอัศวินขี่ม้าขาวนะฮะก็คือเป็นอาอีของผมเองนะฮะเขาก็บอกอาม่าเลยนะฮะว่า อาม่าควรจะเลิกถามคำถามนี้ได้แล้วเพราะว่าหลานๆเนี่ยอึดอัดนะฮะแล้วก็เนี่ยจนทุกวันนี้ไม่มีใครจะมางานตรุษจีนหรือว่าเชงเม้งแล้วนะฮะเพราะว่าไม่อยากตอบคำถามอาม่านะครับเพราะฉะนั้นนะฮะได้ผลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาม่าไม่เคยถามเรื่องแฟนหรือว่าเรื่องแต่งงานอีกเลยนะฮะแม้ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยจะแอบแบบกังวลอยู่ห่วงๆนะฮะอยากจะถามอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาม่าเนี่ยก็ไม่เคยถามคำถามนั้นอีกเลยถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆเลยนะครับ วิธีการที่สี่นะฮะที่เขาบอกว่าอ่ะเอาไว้จัดการกับปัญหาที่น่าอึดอัดใจแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ลำบากใจนักนะฮะก็ตอบไปตามความจริงได้นะครับ ในกรณีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคำถามที่ได้รับการถามมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เราอึดอัดใจหรือว่าลำบากใจมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่คำถามที่จี้ใจหรือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่อยากตอบแล้วก็หาทางเลี่ยงไม่ได้แล้วเนี่ยก็ตอบตามความเป็นจริงไปเลยนะครับรับรองว่าจบแน่นอนอย่างเช่นมีแฟนหรือยังนะฮะก็ตอบไปเลยว่าอ๋อไม่มีนะครับทีนี้นะฮะก็หวังว่าเรื่องนี้จะโชคดีนะฮะทำให้เขาจบคำถามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาถามต่อว่าทำไมล่ะยังไงนะฮะก็ลองกลับไปดูวิธีที่ หนึ่งถึงสี่ นะฮะเพื่อที่จะมารับมือนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการวิธีสุดท้ายนะฮะในการที่จะรับมือกับคำถามแบบนี้นะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าให้เรานะฮะทำความเข้าใจนะครับหรือว่าปรับ mindset ของเราเองนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามเหล่านั้นนะฮะเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะจี้จุดเรานะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาถามออกมานะฮะก็เป็นแค่คำถามที่ผู้ใหญ่มักให้ความสนใจลูกหลานของตัวเองมากกว่า หรือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะในการที่เขาเนี่ยแสดงความห่วงใยเราก็เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดน้อยลงนะฮะเราอาจจะรู้สึกอารมณ์เสียน้อยลงนะครับแล้วก็ก็ตอบเขาไปตามความเป็นจริงนะฮะอย่างเช่นเขาถามว่าทำงานอะไรมีแฟนไหมนะครับก็จากเดิมที่เราอาจจะคิดว่าโอ้โหถามเยอะจังทำไมมาอยากรู้เรื่องราวซอกแซกอะไรเราขนาดนี้นะฮะก็ให้คิดใหม่นะครับว่าโอ้เขาถามนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงเรานะฮะแล้วก็อยากที่จะให้เราได้ดี นั่นก็เป็นวิธีการนะฮะทั้งห้าวิธีนะครับที่ผมเนี่ยไปอ่านเจอมานะฮะแล้วก็หวังว่าจะทำให้ทุกๆคนนะฮะที่ฟังอยู่ในวันนี้นะครับสามารถที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดในวันตรุษจีนได้ยังไงก็ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮดใช้กันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนนะฮะขอเป็นคำอวยพรแล้วกันนะครับเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนเขาบอกไว้ว่า Enjoy the happiness of today with hopes of tomorrow ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินนะฮะหรือว่า enjoy กับความสุขในวันนี้แล้วก็เต็มเปี่ยม อัดแน่นไปด้วยความหวังในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.